สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับร้านแม็กนัมซาวด์ออดิโอสุรินทร์นะครับมาพบเจอพี่น้องอีก อ่ะ ตามเคยนะครับผมอ่านานๆจะมีคลิปลงมาทีนะครับผมฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับพี่น้องนะชาวเครื่องเสียงนะครับกดกดไลค์นะครับกดติดตามกดอ่ะกดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอ่ะเพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปก่อนคนอื่นเขานะครับผม วันนี้ร้านแม็กนัมซาวด์ออดิโอสุรินทร์นะครับมีสินค้าเข้ามานะครับผม อ่ะก่อนอื่นนะครับร้านตั้งอยู่ที่อ่านะครับ อ่ะบ้านอาไรนะครับตามที่อยู่ที่ท่านเห็นเลยบนหน้าจอนะครับบ้านอาไรตำบลตะกูกอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม หก แปด แปด เก้านะครับผมร้านไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนเท่านั้นนะครับหรือท่านที่มารับเองนะครับจะดีมากเลยนะครับ อ่าช่องทางการติดต่อนะครับจะเป็นทาง Facebook นะครับ จะเป็นทาง Facebook หรือจะเป็นทางอ่า เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ครับวันนี้จะมีตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับมาชมกันเลยนะครับ เอาตัวแรกก่อนดีกว่านะครับตัวนี้นานแล้วไม่ออกนะฮะวันนี้ จัดราคาพิเศษวันเข้าพรรษาไปเลย อ่ะตู้เสียงกลางนะครับ ทู เค นะครับผมมีสองใบ ก็จะมีเฟรม แขวนให้แบบนี้เลยนะครับผม เหลืออยู่สองใบนะครับสองใบตะแกรงปั๊มสวยๆแบบนี้นะครับ ด้านในก็จะเป็นซับโอ้ผ้าอย่างดีเลยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ นี่นะครับผมตู้สภาพดีนะครับ ไม่มีแตกไม่มีบวมนะครับมีแค่สีถลอกนะครับมีแค่สีถลอกนะครับ ก็โดยรวมก็สภาพโอเคสวยนะครับผม อ่ะตู้เปล่า ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ซื้อสองใบนะครับซื้อสองใบ ได้เฟรมแขวนไปด้วยนะครับผม อ่ะชุดนี้อ่ะคู่แล้วกันครับคู่ สองพัน นะครับหรือจะซื้อใบเดียว มันคงไม่มีใครซื้อใบเดียวแล้วนะครับเนาะ <laughs> อ่ะ อ่ะก็คู่ละ สองพัน นั่นแหละครับอ่ะใบละพันนะครับผม ตู้เสียงกลางนะครับใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มาที่ตู้เบสนะครับตู้เบส ก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับทรงลูกเต๋านะครับเรียกทรงอะไรไม่รู้แบบนี้เจบินหรือเปล่าครับ อ่ะนะครับผม ตู้สภาพสวยนะครับอันนี้ก็จะเป็นคราบอ่า คราบอ่าที่มันเกาะมานะครับแต่ว่าตู้ แน่นๆครับไม่ไม่แตกไม่บวมนะครับสวยๆเลย อ่ะตัวนี้นะครับตะแกรงปั๊มแบบนี้นะครับสวยๆนะครับตะแกรงปั๊มสวยๆเลยนะครับ ให้ท่านดูนะครับ ตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับผม มีมือจับเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีแตกนะครับไม่ไม่ใช่ตู้แตกนะครับ เป็นสีนะครับสีก็จะมีแตกบ้างนะครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับสวยนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ อ่ะนี่นะครับ ย้อนแสงนิดหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ก็จะเป็นเพจสเปคคอนแบบนี้เลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะตัวนี้เป็นดอก เป็นดอกโครงหล่อ ดอกทรัมป์นะครับดอกทรัมป์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ดอกเดิมๆนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดอกเดิมๆสวยๆนะครับดอกทรัมป์ อ่ะตัวนี้นะครับ พร้อมดังไปเลยนะครับพร้อมดังนะครับตู้พร้อมดังใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับผม มีอยู่สองใบนะครับ แล้วก็มาที่นะครับสเต็ปไฟนะครับพูม่านะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะครับ อ่าตัวนี้เป็นสี่สิบแอมป์นะครับสี่สิบแอมป์นะครับ สภาพก็ สวยๆเลยนะครับผมพี่น้องครับ ดูเอาครับดูเอานะครับผมสวยๆนะครับ อ่ะราคาพิเศษนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตลดเสียงเพลงสักนิดนะครับ อ่ะนะครับผม นี่นะครับมาต่อกันเลยนะครับอ่ะเมื่อสักครู่ถึงไหนแล้วเนาะ อ๋อสเต็ปไฟ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับสี่สิบแอมป์พูม่านะครับ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ มาที่สายลำโพงนะครับสายลำโพงนะครับเป็นสาย วี ซี ที นะครับ ก็ จะเป็นเบอร์ตัวนี้จะเป็นสี่คอนะครับสี่คอจะมีอยู่สาม สามเส้นนะครับ หนึ่งเส้นสองเส้นสามเส้นเป็นสี่คอนะครับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ สี่คูณหนึ่งจุดห้า นะครับพร้อมหัวสเปคคอนใช้งานได้เลยนะครับ นะครับผม สวยๆนะครับสวยๆเลยนะครับ ก็ ยาวประมาณ เก้าถึงสิบ เมตรนะครับยาวประมาณ เก้าถึงสิบ เมตรนะครับต่อเส้นนะครับ ประมาณ เก้าถึงสิบ เมตรต่อเส้นนะครับมีอยู่สามเส้นนะครับ เอา เส้นละนะครับเส้นละสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เส้นละสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับมีสามเส้นนะครับสองร้อยห้าสิบ บาท นะครับแล้วก็มาที่ อันนี้สายพ่วงนะครับตอนนี้เป็นสายพ่วง สายพ่วงประมาณหนึ่งเมตรนะครับมีอยู่สามเส้นนะครับ พร้อมหัวนะครับมีอยู่สามเส้นพร้อมหัวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น หัวต่อนะครับหัวต่อ ก็เข้าหนึ่งออกสองนะครับ เข้าหนึ่งออกสองนะครับสามารถเอาหัวสเปคคอนเสียบเข้าไปต่อ ความยาวได้นะครับตัวนี้ยาวประมาณ ประมาณ ประมาณสามเมตรนะครับประมาณสามเมตรนะครับ ประมาณสามเมตรนะครับมีสองเส้นนะครับ สามเมตรสองเส้นนะครับ ตัวต่อนะครับ เอาเป็นว่าเอากองนี้รวมกันเลยนะครับ สายพ่วงกับชุดนี้รวมกันนะครับ เอาชุดนี้เอา เอาสามร้อยบาทพอครับสามร้อยบาทนะครับ ชุดนี้เอาสามร้อยบาทนะครับอันนี้เส้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เบอร์สี่ คูณหนึ่งจุดห้านะครับ เส้นละสองร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้ยกกองตรงนี้นะครับสามร้อยบาทนะครับ มาที่ตู้ลำโพงกันนะครับตู้ลำโพง นี่เป็นตู้ บี พันนะครับ บี พันนะครับมีสี่ใบนะครับมีสี่ใบ ก็สภาพยังดีอยู่นะครับ ไม่บวมนะครับ สภาพยังแน่นๆนะครับ บี พันนะครับสภาพนี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีตะแกรงเหล็กให้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นสเปคคอนแบบนี้นะครับ นี่นะครับทั้งสี่ใบเลยนะครับผม อ่ะตู้ราคาวันนี้นะครับใบละ ใบละแปดร้อยบาทนะครับใบละแปดร้อยบาทนะครับผม บี พันนะครับใบละแปดร้อยบาทนะครับมีขอบเหล็กให้นะครับ ตู้มีขอบเหล็กนะครับ นี่นะครับตู้จะเป็นขอบเหล็กนะครับ ขอบเหล็กนะครับผมนะครับ ขอบเหล็กตะแกรงเหล็กให้นะครับใบละแปดร้อยบาทนะครับ มาที่อ่าตัวนี้วาเทคไปแล้วนะครับไปแล้ว เอา ดอกลำโพงกันดีกว่านะครับดอกลำโพง นะครับดอกลำโพง ดอกลำโพง บี เอ็ม สามร้อยนะครับสิบสองนิ้วนะครับ ก็จะเป็นรุ่นหน้าดำนะครับหน้าดำอยู่สองดอกนะครับ บอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็สวยๆนะครับตัวนี้จะหมวกบุบนิดๆหนึ่งนะครับไม่เป็นไรนะครับ นิดเดียวนะครับอาจจะแก้ได้ครับบางบางท่านมีมีตัวดูดอ่าดูดออกปุ๊บเลยนะครับ อ่ะตัวนี้จะเป็นหน้าหน้าดำนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นหน้าหน้าขาวนะครับหน้าขาว จะเป็นรุ่นแรกๆนะครับหน้าขาวนะครับ ดอกก็เดิมๆนะครับสวยๆเหมือนกันนะครับสวยๆเหมือนกันเดิมๆนะครับ ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ ดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ มาที่นะครับดอก P Audio นะครับ รุ่นสองสองสี่หนึ่งนะครับรุ่นโอ้โหรุ่นนี้ เสียงสุดยอดนะครับรุ่นนี้ไม่เน้นแรงนะครับแต่เน้น เน้นเสียงเพราะนะครับเน้นเสียงนุ่มลึกนะครับ อ่ามีอยู่สี่ดอกนะครับมีอยู่สี่ดอกนะครับสองสองสี่หนึ่ง มีอยู่สี่ดอกอ่าตัวนี้จะเป็นดอกซ่อมนะครับดอกซ่อม ดอกซ่อมแบบนี้นะครับจะมีรอยแปะหมวกแปะกาวอะไรครับไม่แน่ใจว่าซ่อมหรือไม่ซ่อมแต่ว่าตีเป็นดอกซ่อมไปแล้วกันนะครับ อ่ะดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีสองดอกนะครับมีมีดอกนี้กับดอกนี้นะครับ ดอกซ่อมนะครับดอกซ่อมหนึ่งดอกละ หนึ่งพัน บาทใช้งานปกตินะครับใช้งานปกตินะครับไม่เบียดนะครับไม่เบียด ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ส่วนดอกนี้กับดอกนี้นะครับ อันนี้คือดอกเดิมนะครับดอกเดิมจะมีอยู่สองดอกนะครับ ดอกเดิมๆครับยังไม่มีปะกาวปะอะไรนะครับ ดอกเดิมๆนะครับหนึ่งพัน หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับหนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ ดอกละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับมีอยู่สองดอกนะครับ ส่วนดอกซ่อมมีสองดอกดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็มาที่นะครับ P Audio อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น อ่ะสองสองสี่สี่นะครับสองสองสี่สี่ ตัวนี้มีเข้ามาทั้งหมดแปด แปดใบนะครับแปดดอกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านดูนะครับ ขออนุญาตยกแป๊บนึงหนักนะฮะอ่า นะครับผมโอ้นี่ประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยอันนี้ขออนุญาตวางโทรศัพท์นะครับเพราะว่ามันหนักนะครับ ดอกมันหนักนะครับอ่ะ อ่ะโอเคนะครับ นี่นะครับ ก็นี่นะครับดอกก็สภาพสวยๆเลยนะครับเดิมๆสวยๆนะครับแบบนี้นะครับสวยๆ ผ้าตึงๆนะครับ รุ่นสองสองสี่สี่นะครับ P Audio ทรงเดียวกับ Challenger นะครับ Challenger หนึ่งพันสองร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เช่นเดียวกันนะครับ สภาพสวยๆนะครับเดิมๆนะครับเดิมๆเลย เดิมทั้งแปดดอกนะครับ ดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับดอกละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มาที่ อาดอก คานี้นะครับคานี้ อ่ามรกตคานี้มรกตนะครับ นี่สภาพดอกโอ้ใหม่มากครับใหม่มากเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับ มีสองดอกนะครับมีสองดอกนะครับ ดอกละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท ดอกใหม่มากนะครับใหม่มากนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ แล้วก็คานี้อีกตัวนะครับเหลืออยู่สองดอกเหมือนกันตัวนี้ ก็เป็นรุ่นพันวัตต์นะครับตัวนี้เป็นรุ่นพันวัตต์ส่วนตัวนี้มรกต มรกตเป็นรุ่นพันสองนะครับตัวนี้เป็นรุ่นพันวัตต์นะครับดอกเดิมๆเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เคยลงคลิปที่แล้วอยู่ยัง เหลืออยู่สองดอกยังไม่ออกนะครับอ่ะคลิปนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทโอ้ลิ้นพันกัน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆนะครับ เหลืออยู่สองดอกนะครับส่วนดอกทรัมป์ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็อ่ะ อ่ะ มี อึ๊บ สามร้อยเอสนะครับสามร้อยเอส อ่ะตัวนี้โอ้ตัวนี้ไปแล้วขออภัยเหลือหนึ่งตัวนะครับตัวนี้โอ้ดอกสภาพ ผ่านศึกสงครามมาเยอะครับแบบนี้นะครับ ดอกเสียนะครับตัวนี้ดอกเสียนะครับดอกเสียสามร้อยเอสนี่นะครับ เอ้าตัวนี้ ดอกละ สี่ร้อยบาทนะครับดอกละสี่ร้อยบาทนะครับดอกเสียนะครับสามร้อยเอสดอกละสี่ร้อยบาทนะครับ มาดูมาดู อ่ะมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ ตัวนี้จะเป็น Honic นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม โอ้ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ แปด เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมีเอฟเฟกต์นะครับมีเอฟเฟกต์มี อี คิว นะครับมี อี คิว นะครับผมมี แปดช่องนะครับแปดช่อง สภาพ สวยมากครับสภาพสวยมากสวยกริบเลยนะครับตัวนี้ สภาพยังใหม่ๆนะครับใหม่มากนะครับ เสียงดีนะครับเสียงดีเอฟเฟกต์หวานนะครับ สภาพสวยมากนะครับสวยมากเลยนะครับ ก็พี่น้องดูเอานะครับ ให้ดูนะครับ อ่ะมิกเซอร์นะครับแปดช่องนะครับมีเอฟเฟกต์นะครับ มี Equalizer นะครับมี อี คิว ให้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับเสียงดีนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็มาที่นะครับมาที่ นี่นะครับมิกเซอร์ทาดานะครับตัวนี้ตัวนี้ใช้งานอยู่ นี่นะครับตัวนี้สภาพสวยๆเช่นเดียวกันนะครับผม มี Equalizer นะครับมี อี คิว ให้มีเอฟเฟกต์ให้นะครับ หน้าจอจะเป็นดิจิตอลตัวนี้ก็หน้าจอดิจิตอลเช่นเดียวกันนะครับ หน้าจอดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับทาดา ทาดา อี สิบหก นะครับตัวนี้จะเป็น mono แปดช่องนะครับสเตอริโอ สเตอริโอหนึ่ง สอง สาม สี่สเตอริโอสี่ช่องนะครับ จะเป็นสิบหกช่องทั้งหมดนะครับตัวไม่ใหญ่นะครับตัวพอดีพอดีนะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะครับพอดีเลยนะครับตัวนี้ ตัวนี้เสียงดีเช่นเดียวกันนะครับมีตำหนิหนึ่งช่องนะครับช่องที่หนึ่งนะฮะไม่ดังนะครับ ช่องที่หนึ่งไม่ดังนะครับนอกนั้น ปกติทุกช่องนะครับปกติทุกช่องนะครับ ไม่ดังหนึ่งช่องนะครับตัวนี้ราคา สองพัน บาทนะครับ สองพัน บาทนะครับผม แล้วก็มาที่นะครับปรีนะฮะปรีอ่ะ ขออนุญาตยกโทรศัพท์ออกสักครู่นะฮะเปิดเพลงอยู่ ปรีตัวนี้จะมี อ่า บลูทูธนะครับ มีบลูทูธให้นะครับตัวนี้ปรีตัวนี้นะครับมีบลูทูธให้ นี่นะครับ ช่องใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเป็นปรีคาราโอเกะได้เลยนะครับมาดูด้านหลัง สภาพนี่บอกเลยว่าโอ้โหสวยกริบเลยนะครับกริบเลย มาดู ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับเสียงดีครับปรีตัวนี้นะครับ อ่ะท่านใดสนใจนะครับปรีตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวบนนะครับ หนึ่งพัน บาท มาดูตัวล่างนะครับตัวล่างนะครับ ตัวล่างก็เป็นปรีเช่นเดียวกันนะครับ นี่ อ่ะแต่ตัวล่างไม่มีบลูทูธให้นะครับ ก็จะตัวใหญ่กว่าตัวบนหน่อยนะครับจะลึกกว่านะครับ ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง มาดูด้านหลังกันเลยนะครับด้านหลังจะเป็นประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็น pre อ่าเขาเรียก pre อะไรเนาะแบบนี้แบบ pre อ่า pre cross หรือเปล่าครับจะมี low mid high นะครับ low mid high ให้เลยนะครับ แยกช่องให้อิสระนะครับ low mid high นะครับ สัญญาณเข้าก็จะเป็นแจ็คแบบนี้นะครับแจ็คประมาณนี้นะครับ ขาออกก็จะเป็น low mid high ให้นะครับผม ก็ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับสภาพสวยเหมือนกันนะครับสวยกริบเลยนะครับ นะครับ pre pre ตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับผม ตัวล่างจะเป็น Modify สามพันหกร้อย นะครับ วี แซด นะครับ ตัวนี้เครื่องเดิมๆเลยนะครับเครื่องเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆเลยนะครับผม ใช้งานปกตินะครับ ทดสอบสักครู่หนึ่ง
เสียวใจละอยากจะพอก็เธอ เก่งสู้พันมันบ่สำคัญหัวใจ
อ่ะนิดเดียวพอนะฮะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ผมก็พูดไปงั้นแหละไม่รู้ติดหรือไม่ติดก็ไม่รู้นะครับ อ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเครื่องเดิมๆนะครับสภาพสวยนะครับสภาพสวยก็จะมีรอยตรงนี้นิดหน่อยนะครับรอยขีดข่วนนอกนั้นก็สภาพ สวยอยู่นะครับเดิมๆเลยนะครับผม เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ มาที่นะครับโอ้ ที ดี เค ไปแล้วขออภัยนะครับมาที่ทาร์ป เก้าพันสองร้อย นะครับทาร์ป เก้าพันสองร้อย เครื่องเดิมๆนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดนะครับตัวนี้เป็นรุ่นรุ่นฟิลรุ่นแรกๆนะครับรุ่นฟิลนะครับ เก้าพันสองร้อย ตัวนี้ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทสภาพสวยนะครับ ที ดี เค สี่ Channel นะครับ สี่ Channel นะครับ เอ็ม เอ แปดศูนย์ศูนย์สี่ นะครับเครื่องเดิมๆสติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่า ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้ Cross Digital นะครับรุ่น พี เอ นะครับ ตัวนี้เป็นของแท้นะครับของแท้ อ่า หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผม อี คิว Modify นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ นี่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ แอมทาดานะครับแอมทาดานะครับ แอมทาดา สามพันห้าร้อย บาทนะครับคลิปนี้ สามพัน ห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทอ่าส่วน ท่านใดสนใจจะดูรูปไส้ในนะครับติดต่อหลังไมค์กันเข้ามานะครับข้างในผมจะ ถ่ายรูปให้ดูนะครับ อ่าตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล หกร้อย นะครับ เอ็น พี อี นะครับ อ่า สภาพ สวยๆนะครับตัวนี้เดิมๆสวยๆสวยมากครับ ตัวนี้สวยกริบเลยนะครับ อ่าผมคลุมไว้เพราะว่า สภาพมันยังใหม่อยู่นะครับนี่นะครับ เอ็กซ์ แอล หกร้อย นะครับ เอ็น พี อี นะครับ สามพันห้าร้อย บาทเช่นเดียวกันนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสวยๆนะครับแล้วก็ มาไฟแอนด์ไฟนะครับรุ่น สองพันห้าร้อย นะครับ Mark ทู นะครับตัวนี้ Mark ทู นะครับ ตัวนี้ก็ อ่ะคลิปนี้ พิเศษเลยคลิปนี้ หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทอ่ะ ลงจากคลิปที่แล้วมาเยอะอยู่ครับ อ่ะคลิปนี้ หกพัน บาทนะครับ หกพัน บาทเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเดิมๆนะครับใช้งานปกตินะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับเครื่องเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับผม โอเค นะครับจะเหลือตัวไหนเดี๋ยวอ่ะ อ่าน่าจะหมดแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับ อ่ะ คอมห้าสิบนะครับผม เพราะว่าคนจองคลิปที่แล้วเนี่ยเงียบไป อ่ะคอมห้าสิบสภาพใหม่ๆนะครับใหม่เลยเนี่ยสวยมากนะครับ นี่พร้อมปากแบบนี้นะครับอ่ะ ปากประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับปากประมาณหกนิ้วครึ่งนะครับ นี่ปากแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ เสียงดีนะครับ มีทั้งหมดสี่ตัวนะครับสี่ตัวพร้อมปากพร้อมปากเจ็ดร้อยบาทนะครับพร้อมปากเจ็ดร้อยบาทนะครับมีสี่ตัวนะครับ อ่าแล้วก็มี network นะครับ network อ่า network network เป็น network หนึ่งคูณหนึ่งนะครับมีสี่ตัวนะครับสี่ตัว อ่านะครับ นี่ ขาเข้านะครับ เข้านะครับ ออกเสียงกลางนะครับ อันนี้ออกเสียงแหลมนะครับ หนึ่งคูณหนึ่งนะครับตัวใหญ่นะครับนี่ แต่ทำฝ่ามือผมเลยนะครับเสียงดีครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมีสี่ตัวนะครับมีสี่ตัวนะครับ ตัวละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ อ่ะ วันนี้ขอนำเสนอพี่น้องอ่ะเพียงเท่านี้ก่อนโอ้อ่ะเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ กล่อง rack นะครับใส่มิกเซอร์นะครับกล่อง rack ใส่มิกเซอร์นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับก็ขนาดอ่าผมยังไม่ได้วัดขนาดก็ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจก็ ติดต่อมานะครับผมจะวัดขนาดให้นะครับว่าจะใส่ mix ของท่านได้หรือเปล่านะครับ ดูข้างในนะครับนี่ ข้างใน อัพอ่าโอเคข้างในก็ยังสภาพดีนะครับก็จะมี อ่าตัวนี้ ฉีกขาดนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ body ภายนอกสภาพสวยนะครับ มีมีตัวล็อกให้เรียบร้อยนะครับตัวล็อกนะครับนะครับตัวล็อกมีเรียบร้อยนะครับ อ่ะหนึ่งพันบาทครับ rack ใส่ mix หนึ่งพันบาทนะครับ ครับผมท่านใดสนใจนะครับชิ้นไหนนะครับ ก็ติดต่อมาทางเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม หก แปด แปด เก้านะครับหรือจะเป็น ทาง Facebook นะครับผม อ่าขอขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับทางร้านของเรานะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ สะดวกโอนเท่านั้นหรือท่านที่มารับเองก็จะดีมากเลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ